นี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการประเมินเวลาของหัวหน้าช่างใน คิว ห้า Control ค่ะ เมื่อเราลงทะเบียนในระบบ คิว ห้า Control มาแล้วนะคะ หน้าแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือหน้าของแท็บสถานะตัวนี้ค่ะ แท็บสถานะตัวนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกเราถึงว่ารถแต่ละคันในศูนย์บริการของเราอะค่ะ อยู่ในสถานะไหนบ้างนะคะ โอเค เมื่อเมื่อเราดูแท็บสถานะเรียบร้อยแล้วจากตอนจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการประเมินเวลาโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประเมินเวลาของป้ายทะเบียนกกหนึ่งสองสามสี่ภูเก็ตนะคะ ที่อยู่ในสถานะลงทะเบียนก่อนนะคะ โอเค เมื่อเราเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะลงทะเบียน เอ้ย ประเมินเวลาคันไหนนะคะ จากนั้นให้เรามากดตรงที่แท็บประเมินเวลาค่ะ เมื่อเรากดมาที่แท็บประเมินเวลาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเรียงตามช่องซ่อมนะคะ เดี๋ยวเราก็เลื่อนหารถ ป้ายทะเบียนกกหนึ่งสองสามสี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เลื่อนเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็เจอแล้วค่ะว่าป้ายทะเบียนกกหนึ่งสองสามสี่ภูเก็ตนะคะ ก็จะอยู่ในช่องซ่อมที่สิบค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ กดเข้าไปแล้วเราก็จะเจอคำว่าปุ่มคำปุ่มมันก็จะมีสามปุ่มก็คือปุ่มใบลงทะเบียน ปุ่มประเมินเวลา ปุ่มย้ายช่องซ่อมนะคะ เราสามารถกดจากปุ่มตัวนี้เพื่อประเมินเวลาได้เลย หรือไม่เราก็สามารถเลื่อนลงมาด้านล่างอะค่ะ แล้วเราก็มากดเพิ่มประเมินเวลาในตัวรายการประเมินเวลาโดยหัวหน้าช่างได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวจุนจะกดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นการประเมินครั้งที่หนึ่งของหัวหน้าช่างค่ะ โดยเวลาเริ่มซ่อมและเวลาซ่อมเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการคาดการณ์มาก่อนเบื้องต้นของ เอส เอ นะคะ แต่หัวหน้าช่างสามารถมาปรับเวลาได้เพื่อ เอ่อ เพื่อเป็นการบริหารงานในโรงซ่อมได้นะคะ ก็คือสามารถกดตรงที่ลูกศรตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือกเวลาได้เลยค่ะ สมมติว่าเป็นเริ่มซ่อมบ่ายโมงครึ่ง เวลาซ่อมเสร็จ บ่ายสองสิบห้า เมื่อหัวหน้าช่างอะค่ะ ประเมินเวลาเสร็จแล้วก็ทำการบันทึก โอเค เมื่อทำการบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้หัวหน้าช่างกดตรงที่ลูกศรย้อนกลับไปค่ะ ลูกศรย้อนกลับ จากนั้นนะคะ ให้พี่ๆอะค่ะ ลองสังเกตดูว่าตัว ตัวการ์ดใบนี้ค่ะ ของรถคันนี้ค่ะ มันก็จะมีการประเมินเวลาครั้งที่หนึ่งของหัวหน้าช่างขึ้นมาเป็นแท็บขึ้นมานะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะต้องรอให้ปุ่มสีส้มตัวนี้ค่ะ หายไปก่อนเพื่อทำการบันทึกข้อมูลให้กับเราค่ะ โอเค นะคะ ถ้าเป็นเหมือนคันอื่นก็จะมีการประเมินเวลาของหัวหน้าช่างอยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่ง เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะคะว่ารถแต่ละคันนะคะ มีคันไหนบ้างที่เรายังไม่ได้ประเมินเวลา เราก็สามารถเข้าไปประเมินเวลาได้ค่ะ เหมือนอย่างเช่นคันนี้ค่ะ ก็คือช่องเจ็ดนะคะ ก็คือยังไม่ได้มีการประเมินเวลา เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะว่ารถคันนี้ค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วเราก็สามารถเข้าไปประเมินเวลาได้ ก็คือโดยที่กดจากปุ่มที่จูนบอกเมื่อกี้ หรือว่าเลื่อนลงมาแล้วกดจากตัวเพิ่มประเมินเวลาตัวนี้ได้เลยค่ะ โอเค เมื่ออย่างของป้ายทะเบียนกกหนึ่งสองสามสี่นะคะ บันทึกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันก็จะมี แถบขึ้นมาหนึ่งแถบ แล้วก็เดี๋ยวเรารอสักแป๊บนะคะ ตัวลงทะเบียนตัวนี้ค่ะ มันก็จะกลายหายเป็นตัวคำว่ารอซ่อมหรือเป็นแถบเป็นตัวสีส้ม เราก็สามารถมาดูตรงที่สถานะ โอเค พอตัวที่สถานะเนี่ยค่ะ มันก็จะบอกเราว่า มีรถคันไหนบ้างที่เนี่ยค่ะ มันก็จะเปลี่ยนจากเมื่อกี้นะคะ ที่จูนบอกว่าจากตัวลงทะเบียนที่เป็นสีเขียวอะค่ะ เมื่อหัวหน้าช่างได้มีการประเมินเวลาแล้วอะค่ะ แล้วกดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหน้าสถานะตัวนี้ค่ะ ของรถป้ายทะเบียนกกหนึ่งสองสามสี่ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม ก็คือรอซ่อม รอซ่อมนี่หมายถึงว่าเราให้ช่างอะค่ะ เข้าไป clocking งาน ลงเวลาเริ่มทำงานได้อะค่ะ โอเค พี่พี่หัวหน้าช่างก็สามารถดูจากหน้าสถานะนี้ได้ว่ามีรถคันไหนแล้วบ้างที่เรามีการประเมินเวลาแล้ว หรือรถคันไหนบ้างที่เรายังไม่มีการประเมินเวลา และเมื่อเราประเมินเวลาไปแล้ว เราก็สามารถดูได้ว่า พนักงานช่างอะค่ะ ได้กดเริ่มงานซ่อมแล้วหรือยัง โดยดูจากหน้าแถบสถานะตัวนี้ มันก็จะมีบอกค่ะ โอเค เมื่อเสร็จจากการประเมินเวลาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของช่างในการ clocking งานค่ะ เดี๋ยวเราไปดู part ของช่างในการ clocking งานกันเลยค่ะ